ยลอนแล้วอัดสเปรย์ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็นอน
เออ ใช่ไหม อืม
ตื่นตอนเช้ามันก็จะ สวย
วันนี้น้องแบงค์มาเต้นที่เดอะมอลล์บางแค
น้องปิงก็มาเต้นกับน้องแบงค์ด้วยไม่อยากจะบอกว่า
เต้นผิด
มากแล้วเกิดความผิดพลาดเยอะแยะมากมายบนเวที
ใช่ ขอค่ะ
แต่ไม่เป็นไรมันเป็นการเปิดตัวที่แบบว่าดูดี
กะโหลกกะลา
ดูดีเหี้ยแหละ
น้องแจน
ฟรีทั้งเพลง
มันมืดอ่ะ ด้านนี้ดีกว่า
อ่ะมืดเหรอ อ่ะโอเค
อ่ะ
อายอ่ะเมื่อกี้ อายตัวเองอ่ะ ทำยังไงได้อ่ะ
โชว์อะไรบอกเขาไปเลยโชว์อะไรบน
จริงนะ
ชัวร์
เวที
โชว์ของลับ
โชว์ของเราบนเวทีเออเก๋จะตาย
เออ ตายแล้ว
banana ไอทีเลยนะโชว์ banana บนเวทีเลยนะ
เอออุ๊ย
คอนเซ็ปต์ไง
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เนาะ
เอาใหม่ต้องทำไงไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย
ตบมือ ต่อโชว์ครั้งต่อไปต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
เออ
ใช่
อย่างเงี้ย
เออก็
ใช่
เออเท่านั้น
เอ อทำอะไรอ่ะ
ล้างตา ล้างตาเสร็จแล้วก็โบะแป้งก่อน
หรอ
ไปกินข้าวกันเถอะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่รีบกินมากเลย
อ้าว
กินไก่
สั่งไม่บอก
กาตี
น่ากินมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกินไก่กันนะแป๊บหนึ่ง
ไปกินข้าวกันดีกว่าจริงๆยกไปเลยไหม
บาย
ยกไปกินข้าว